เพื่อนๆครับเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้หรือเปล่าครับขณะขับรถนะครับความเร็วต่ำความเร็วปานกลางหรือความเร็วสูงนะครับมีอาการสั่นครับบางคันสั่นที่พวงมาลัยบางคันสั่นทั้งคันเลยสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับรวมถึงเราสามารถเช็คเบื้องต้นด้วยตัวเองได้หรือเปล่านะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงผมมีคำแนะนำให้ติดตามในคลิปได้เลยครับทุกคนผม
สวัสดีครับ
เอ็ม ฮอนด้า นะครับกับช่อง เอ็ม ฮอนด้า และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับ แนะนำและพูดถึงอาการสั่นของตัวรถนะครับหรือพวงมาลัยก็แล้วแต่นะครับขณะเราขับรถคู่ใจของเราอยู่ครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับบางคันสั่นทั้งคันเลยดูๆๆครับบางคันก็สั่นที่พวงมาลัยนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างผมบอกเลยนะครับเกิดได้หลายอย่างนะครับแต่วันนี้ผมมาแนะนำเทคนิควิธีเช็คด้วยตัวเองเบื้องต้นมาฝากเพื่อนๆนะครับเราไปดูสาเหตุแรกกันเลยที่เจอกันบ่อยครับก็คือยางรถยนต์ครับ <laughs> เพื่อนๆบอกเกี่ยวอะไรไว้เอ็มยางรถยนต์มั่วหรือเปล่าเกี่ยวนะครับอันนี้ผมเจอมาบ่อยนะครับกรณียางรถยนต์ที่เพื่อนๆใช้งานมาและยางยังไม่เสื่อมก็เคยเจอนะครับอ่าเวลาใช้งานไม่เยอะวิ่งไม่เยอะนะครับแต่เวลาวิ่งแล้วมีอาการสั่นนะครับหรือพวงมาลัยสั่นนะครับให้เพื่อนๆลองไปตรวจสอบสภาพยางรถเพื่อนๆก่อนเลยครับว่ามีตกหลุมบ้างไหมยางบวมหรือเปล่าผมเจอที่ศูนย์บริการนะครับมายางบวมปูดเป็นลูกมะนาวเลยครับเวลาวิ่งมันสั่นครับกระดึกกระดึกกระดึกยิ่งความเร็วสูงยิ่งสั่นทั้งคันเลยครับฉะนั้นเบื้องต้นลองตรวจสอบสภาพยางทั้งสี่เส้นก่อนนะครับดูแก้มยางบวมไหมดูหน้ายางบวมไหมนะครับฉีกขาดหรือเปล่ายางจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รถวิ่งสั่นได้นะครับและในกรณีที่เพื่อนๆใช้รถมาหลายปีแล้วนะครับสามปีขึ้นไปหรือใช้งานเยอะนะครับ สี่ห้าหมื่นกิโลเมตรขึ้นไปนะครับบางคนใช้จนดอกหมดเลยครับ <laughs> ดอกหมดแบบถึงสะพานยางเกลี้ยงเลยครับถึงเนื้อผ้าใบผมก็เคยเจอนะครับ ฉะนั้นเวลาเราขับรถความเร็วปานกลางหรือศูนย์ครับมันจะมีอาการสั่นครับบางคันสั่นพวงมาลัยเลยบางคันก็สั่นทั้งคันเลยนะครับก็เกิดจากยางเสื่อมสภาพสาเหตุที่สองนะครับก็คือความไม่สมดุลของล้อครับเพื่อนๆบอกเกี่ยวอะไรว่าไม่สมดุลของล้อ ล้อนะครับออกมาจากโรงงานเขาจะมีการถ่วงล้อถ่วงความสมดุลก็เรียกว่าถ่วงตะกั่วนะครับเพื่อให้เราวิ่งมีความมั่นคงครับรถมันนิ่งพวงมาลัยไม่สั่นเขาเรียกว่าการถ่วงล้อต้องมีการถ่วงล้อมาจากโรงงานทั้งสี่เส้นแล้วนะครับอ่าท่านรถสังเกตไหมออกมาใหม่ๆเนี่ยไม่สั่นแต่ว่าเราใช้งานไปนะครับบางท่านเจอตะกั่วถ่วงล้อหลุดครับอ่าตะกั่วถ่วงล้อเป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูนะครับเวลาหลุดปุ๊บมันจะล้อเสียการสมดุลไปครับฉะนั้นเวลาวิ่งพวงมาลัยมันจะสั่นครับอ่าถ้าเสียการสมดุลของล้อหน้านะครับหรือล้อหลังก็แล้วแต่นะครับถ้ามันไม่สมดุลมันจะสั่นทั้งคันหรือสั่นที่พวงมาลัยก็แล้วแต่นะครับอันนี้หนึ่งก็คือต้องถ่วงล้อใหม่นะครับเพื่อนๆต้องเข้าอู่หรือศูนย์บริการหรือร้านยางก็ได้นะครับให้เขาถอดล้อมาถ่วงใหม่นั่นเองครับกับอย่างที่สองที่ผมเจอนะครับบางท่านไปลุยโคลนลุยดินหรือรถติดลมนะครับหรือวิ่งที่เขาทำทางก็แล้วแต่นะครับแล้วมันจะมีพวก ฝุ่นโคลนนะครับพวกดินนะครับไปติดที่ล้อแม็กครับเวลามันติดเยอะๆเวลาวิ่งมันจะสั่นครับสั่นทั้งคันเลยบางคันเวลาติดเยอะนะครับกรณีนี้เพื่อนๆลองไปตรวจสอบล้อแม็กและยางนะครับถ้าเห็นพวกโคลนดินติดอยู่ที่ล้อแม็กเยอะๆให้ทำการฉีดน้ำทำความสะอาดออกครับแล้วลองวิ่งดูถ้าอาการหายก็คือจบครับแต่ถ้ามันไม่หายและตรวจสอบตะกั่วแล้วนะครับก็ไม่มีนะครับหรือมีก็แล้วแต่นะครับแต่ยังมีอาการสั่นอยู่ก็เข้าอู่หรือศูนย์หรือร้านยางนะครับให้เขาลองถ่วงล้อดูก่อนเลยครับการถ่วงล้อมันจะทำให้ล้อสมดุลนะครับกลับมาใช้งานและรถเราไม่สั่นพวงมาลัยนิ่งวิ่งนิ่งเหมือนเดิมนั่นสาเหตุที่สามที่เจอกันได้บ่อยก็คือช่วงล่างครับเพื่อนๆบอกช่วงล่างเกี่ยวอะไรว่าเอ็มนะครับสำหรับรถที่ใช้งานไปเยอะๆนะครับช่วงล่างมีการสึกหรอตามการใช้งานช่วงล่างสึกช่วงล่างหลวมช่วงล่างคลอนนะครับโดยเฉพาะนะครับลูกหมากคันชักคันส่งนะครับที่มันเกี่ยวเนื่องกับพวงมาลัยเวลามันหลวมคลอนเยอะๆนะครับเวลาวิ่งจะมีอาการสายสั่นด้วยครับกึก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 นะครับอย่างนี้สั่นสะท้านถึงพวงมาลัยเลยนะครับลองเข้าอู่หรือศูนย์บริการนะครับแล้วเขาเช็คช่วงล่างดูครับอ่านะครับสิ่งที่เกี่ยวเนื่องเลยก็จะเป็นลูกหมากคันชักลูกหมากคันส่งหรือบูชปีกนกหน้านะครับถ้ามันหลวมมากๆมันจะทำให้วิ่งสั่นได้เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะเช็คเองนะครับก็ลองยกล้อด้านหน้าให้มันลอยขึ้นนะครับใช้แม่แรงขึ้นยกล้อนะครับแล้วเอามือจับล้อแล้วโยกดูครับอ่าจับที่เก้านาฬิกาและสามนาฬิกานะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วก็โยกดูครับถ้ามันมีการหลวมคลอนของลูกหมากคันชักคันส่งนะครับหลวมเยอะนะครับก็จะทำให้เราวิ่งสั่นเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเช็คช่วงล่างได้เลยสาเหตุนี้นะครับสาเหตุที่สี่นะครับที่เจอได้บ่อยนะครับก็คือเพลาขับครับหลายๆคนงงเอ็มพูดอะไรว่าเพลาขับนะครับเพลาขับคือชิ้นส่วนนี่นะครับที่รับกำลังมาจากเครื่องยนต์หรือเกียร์นะครับแล้วก็ส่งต่อไปยังล้อนะครับเพื่อขับเคลื่อนรถนะครับผมขึ้นรูปร่างหน้าตานิดนึงนะครับเพลาขับจะมีด้านขวาจะมีด้านซ้ายนะครับในแต่ละด้านจะมีหัวหัวเพลาขับอยู่สองอันนะครับหัวเพลาขับตัวนอกหัวเพลาขับตัวในนะครับจะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับถ้าเป็นยางหุ้มเพลาขับตัวนอกฉีกขาดหรือจาระบีไหลเนี่ยก็อาจจะไม่ส่งผลกับวิ่งสั่นนะครับแต่จะส่งผลกับเวลาเราเลี้ยวจะมีเสียงดังก๊อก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 นะครับแต่ในกรณีนี้นะครับเราพูดถึงเวลาวิ่งแล้วมีการสั่นครับในส่วนของเพลาขับมีปัญหาเนี่ยมันจะสั่นทั้งคันเลยครับตึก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 ความเร็วปานกลางถึงสูงนะครับให้เพื่อนๆไปตรวจสอบหัวเพลาขับด้านในเลยครับไม่ว่าจะเป็นเพลาขับด้านขวาเพลาขับด้านซ้ายนะครับลองดูตัวในนะครับยกรถขึ้นหรือก้มมองก็ได้นะครับว่ามีจาระบีไหลหรือยางหุ้มเพลาขับฉีกขาดหรือไม่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับถ้ามีจาระบีนะครับไหลหรือยางหุ้มฉีกขาดนะครับเวลาหัวเพลาขับมันไม่มีจาระบีหล่อลื่นนะครับมันจะทำให้เกิดลูกปืนเพลาขับด้านในแตกและเวลาวิ่งไปมันจะมีการสั่นครับตึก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 อันนี้จะสั่นทั้งคันเลยนะครับผมบอกให้นะครับผมหรือสั่นขณะเร่งนะครับเร่งแซงเร่งเครื่องสั่นดึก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 เนี่ยให้ตรวจสอบนะครับหัวเพลาขับตัวในซ้ายและขวาได้เลยนะครับแต่เพื่อนๆเห็นจาระบีรั่วซึมก็แล้วแต่อย่านิ่งนอนใจนะครับหมายความว่าหัวเพลาขับของรถเพื่อนๆนะครับไม่ว่าตัวในหรือตัวนอกเสียหายฉีกขาดทำการแก้ไขโดยด่วนที่ห้านะครับสาเหตุสุดท้ายนะครับก็คือศูนย์ล้อครับใช่แล้วเพื่อนๆถามมาศูนย์ล้อคืออะไรวะ
สาเหตุที่นะครับ
ศูนย์ล้อคือค่าของช่วงล่างนะครับบางตัวหรือระบบรองรับน้ำหนักนะครับที่เขาตั้งถูกเซตมาจากโรงงานแล้วนะครับให้ได้มาตรฐานเราจะได้ขับรถนิ่มนวลนะครับพวงมาลัยนิ่งพวงมาลัยตรงไม่เอียงรถไม่กินซ้ายกินขวาเขาเรียกว่าศูนย์ล้อปกติครับแต่ถ้าศูนย์ล้อเราเพี้ยนมากๆนะครับก็จะมีโอกาสทำให้รถสั่นเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะสั่นหนึ่งพวงมาลัยไม่ว่าจะสั่นทั้งคันถ้าศูนย์ล้อเพี้ยนนะครับมาทำให้สั่นนะครับแล้วก็จะกินยางด้วยครับรถมีอาการดึงด้วยครับหรือเวลาเลี้ยวและพวงมาลัยนะครับมันไม่หมุนคืนนะครับเคยเจอไหมครับนั่นคือเกิดจากสาเหตุของศูนย์ล้อเพี้ยนนั่นเองครับอย่าลืมนะครับเราต้องตรวจเช็คช่วงล่างด้วยนะถ้าช่วงล่างเราหลวมคลอนมันจะทำให้ศูนย์ล้อเพี้ยนเช่นเดียวกันต้องแก้ไขช่วงล่างก่อนเสร็จแล้วถึงจะมาเช็คศูนย์ล้อนะครับก็เข้าร้านยางนะครับหรือเข้าศูนย์บริการก็ได้นะครับเข้าเครื่องปรับตั้งศูนย์ล้อนะครับทำการเช็คและทดสอบวิ่งนะครับอาการวิ่งสั่นต่างๆรวมถึงรถกินซ้ายกินขวาพวงมาลัยเอียงก็จะหายไปแน่นอนครับทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับสาเหตุรถวิ่งสั่นนะครับผมสรุปมาให้ลองตรวจเช็คเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนนะครับกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนในวันนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
รายละเอียดอ่า